เมียฝรั่ง คิดผิด ทิ้งลูกไว้กับผัวฝรั่ง ตัวเองหนีกลับไทย ก็เป็นเรื่องของเอ่อผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เล่าให้เราฟังคือเป็นการตัดสินใจผิดของเขาเองที่เขาตัดสินใจทิ้งลูกไว้กับผัว ด้วยการที่อยู่ด้วยกันน่ะฝรั่งกับคนไทยอ่ะก็ภาษามันไม่เข้าใจกันวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนิสัยต่างพ่อต่างแม่ไม่ใช่เพราะเฉพาะฝรั่งนะคะทุกคนคนไทยก็เหมือนกันเราอยู่กับผู้ชายไทยผัวไทย อยู่ที่ว่าครอบครัวเขาเลี้ยงตัวเขามาแบบไหน ครอบครัวเราเลี้ยงเรามาแบบไหน บางคนชอบความรุนแรง บางคนชอบพูดจาหยาบคาย บางคนชอบติดชอบตบชอบตี ส่วนบางคน เอ่อคำน้อยไม่พูดโมโหไม่พูดโกรธไม่พูดนี่มันก็มีหลายรูปหลายแบบ แล้วแต่ว่าใครจะไปเจอแบบไหน ไม่ว่าไทยหรือฝรั่งก็เหมือนกัน เอ่อสำหรับเรื่องของผู้หญิงไทยคนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง ก็ทะเลาะกันไม่ถูกใจกัน เอ่อเกี่ยวกับความเครียดที่ว่าใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ อะไรก็ไม่เข้าใจกัน แล้วก็คือไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูง มันไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างในประเทศไทยใช่ไหมคะทุกคน ก็มีลูก ลูกก็มี ตอนนี้ก็ด้วยความที่โกรธสามีแล้วก็เคือง ก็มีปัญหากันอะไรกันด้วยความไม่เข้าใจภาษาเราไม่ได้ แล้วไหนจะผัวก็ไม่เข้าใจเราอะไร มันความกดดันหลายๆอย่าง ก็เลยทิ้งลูกไว้กับสามี แล้วหนีกลับไทย ก็คือตอนนั้นไม่ได้คิดถึงอนาคตไม่ได้คิดถึงว่าอุ๊ยเดี๋ยวเอ่อฉันคิดถึงลูกฉันจะทำยังไงลูกฉันอยู่ที่นี่ฉันทิ้งลูกฉันไม่ได้คือไม่ได้คิดตรงนั้นเลยคิดว่าเออฉันไม่ไหวแล้วฉันกลับไทยก็ทิ้งลูกไว้กับผู้ชายเพราะว่าผู้ชายมีงานมีการทำดีๆแต่ตัวเองเนี่ยแค่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆกะว่าถ้าตัวเองเอาลูกกลับไปอยู่ประเทศไทยด้วยก็มันก็จะลำบากกับการที่ว่าจะเอาเด็กฝรั่งขึ้นเอ่อขึ้นเครื่องบินกลับบ้านอะไรมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะมันก็ต้องมีลายเซ็นเอ่อของผู้ปกครองทั้งเอ่อมีแม่ไปก็ต้องมีลายเซ็นพ่อยินยอมอะไรประมาณนี้ น้องเขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็เลยทิ้งไว้เอ้ยความที่ทิ้งไว้อะก็ไม่ได้คิดถึงว่าเออวันหนึ่งวันใดถ้าเราคิดถึงลูกเรามาหาลูกไม่ได้เราจะทำยังไงคือไม่ได้คิดถึงตรงนั้นตอนเนี้ยเวลาผ่านไป อืมสิบกว่าปีแล้วน้องเขาคิดถึงลูกมากคิดถึงเอ่อเวลาที่ได้อยู่กับลูกตอนนี้ท่านลูกก็เอ่อก็เกือบจะยี่สิบแล้วน้องเขาเล่าอะนะลูกก็อายุประมาณเกือบจะยี่สิบแล้วใหม่ๆก็ยังเอ่อโทรหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็โทรโทรผ่านเอ่อสามีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วไงเพราะว่าเขาก็ได้เปลี่ยนเบอร์เขาย้ายบ้านเพราะว่าจริงๆแล้วต่างประเทศนี่เขาไม่ส่วนมากเขาจะเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมก็ถ้าเกิดเขาย้ายไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ส่งที่อยู่ให้เราเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไอ้เรื่องว่าจะเขียนจดหมายหาลูกเนี่ยก็ต้องตัดไปเลยเพราะว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็คงจะเขียนได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็คงจะไม่ได้ perfect อะไรมากมายเพราะว่าถ้าเกิด perfect มากมายก็คงไม่ทะเลาะกับผัวจนถึงต้องเลิกกันนะ เออ คราวนี้น้องเขากลับไปแล้ว ตอนนี้คิดถึงลูกมาก อยากติดต่อลูก แต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อได้ยังไง ทุกคน อันนี้เราเข้าใจนะ เข้าใจความเป็นแม่ว่าการที่คิดถึงลูกเนี่ย มันเจ็บปวดแค่ไหน แต่ว่ามัน มันพลาดไปแล้วไง น้องเขาอยากจะมาเล่าความผิดพลาดของเขาว่า น้องๆคนไหนที่มีสามีอยู่ต่างประเทศ แล้วคิดจะเลิกกัน มันสามารถเลิกได้ แต่ก็อยู่ในประเทศนั้นๆ อย่าเพิ่งหอบลูก อย่าเพิ่งกลับประเทศไทย หรือว่าหอบลูกกลับประเทศไทย บางคนหอบลูกกลับประเทศไทยเนี่ย พาลูกมาลำบากลำบนเนี่ย ก็มี ก่อนที่จะเลิกกันอะไรกันเนี่ย ให้นึกถึงอนาคตของลูก อย่างน้องคนเนี้ยที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย เขาไม่ได้เจอลูกเขาเลย ผู้ชายไม่พาลูกไปที่ประเทศไทยเลย และตอนนี้ขาดการติดต่อมานานมาก ก็ได้แต่คิดถึง พยายามตามหาในออนไลน์ต่างๆ เอ่อ ตามหาชื่อนามสกุลอะไรเงี้ย ก็ไม่มี แล้วฝรั่ง เอ่อ น้อยคนเนี่ย ก็ส่วนมากเขาจะไม่ค่อย เอ่อ เล่นเรื่องแบบนี้ หรือว่าเด็กอะ เขาอาจจะได้รับการปลูกฝังจากพ่อเขาว่าแม่ทิ้งอะไรอย่างงี้ ก็เป็นไปได้ ถามว่าตอนที่น้องเขามาเนี่ย ลูกเขายังเล็กมาก ก็ประมาณสัก เอ่อ ขวบกว่าๆ สองขวบประมาณนี้ คืออาจจะความทรงจำจากแม่เนี่ยอาจจะมีน้อยมาก ฉะนั้นลูกอาจจะลืมว่าแม่หน้าตาแบบไหนเลยก็ได้ เราไม่รู้ว่าฝรั่งคนเนี้ย คนที่เป็นพ่อเนี่ย เขายัง เอ่อ บอกลูกไหมว่านี่คือแม่เธอนะ อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าเขาไม่ให้การติดต่อใดๆเลย ด้วยฝรั่งก็คงจะแค้นเมีย ส่วนน้องเขาก็ตัดสินใจพลาดเองที่ทิ้งลูกมา จริงๆน้องเขาบอกว่าถ้าหนูไม่ทิ้งลูกมา หนูอยู่ที่นั่น หนูก็อยู่ได้ แต่หนูผิดเองที่หนูใจร้อน กลับมา แล้วกลับมาเนี่ย ไม่ต้องคิดว่าจะกลับไปที่ประเทศนั้นแล้วไปตามหาลูก เพราะว่ารายได้หนูไม่ได้พอ ที่จะทำวีซ่า เอ่อ ที่จะมาใช้ชีวิต เอ่อ ทำวีซ่าซื้อตั๋วเครื่องบินไปเยี่ยมลูกไป คือใช้ชีวิตขนาดนั้นไม่ได้ เพราะว่าน้องเขาอะเป็นแค่แม่ค้าอาหารตามสั่ง เท่านั้นเอง เพราะอยู่กับสามีไทย ช่วยกันทำมาหากิน ถามตอนนี้ใจอะก็ได้แต่คิดถึงแต่ลูก มีความหวังว่าสักวันหนึ่ง ลูกอาจจะมาตามหาแม่ ซึ่งน้องเขาทิ้งลูกไว้กับผู้ชาย กับผัวฝรั่งคนเก่าเนี่ย สองคน ซึ่งเป็นลูกแฝด เข้าใจใช่ไหมคะว่าน้องเขาคิดถึงลูกมากขนาดไหน อันนี้คือเป็นความผิดพลาดที่น้องเขาตัดสินใจหนีจากมาโดยที่ทิ้งลูกไว้ที่นั่น ไม่คิดว่าตัวเองจะ เอ่อ ไม่สามารถจะกลับไปเยี่ยมไปดูแลตรงนั้นได้อีกแล้ว คือหลังจากจากมาก็ใหม่ๆก็ยังมีการติดต่อถาม เอ่อ ญาติถาม เอ่อ สามีเก่าว่า เออ ลูกเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง พอตอนหลังพอติดต่อกันไม่ได้ก็คือไม่ได้ติดต่อกันเลย ตอนนี้ก็คิดถึงลูกมาก ฝากถึงน้องๆทุกคนที่แต่งงานกับฝรั่ง มีลูกแล้วเลิกกัน อยากจะทิ้งลูกไว้กับผัวฝรั่ง นึกให้ดีๆก่อน ถ้าหนูตัดใจได้ชาตินี้ไม่เจอกัน ทำไปเลย แต่ถ้าหนูคิดว่าหนูรักลูก อย่าทำแบบนั้น เราสามารถเลิกกับฝรั่งได้ อยู่ในประเทศนั้นได้ เพราะลูก เพราะว่ามันอยู่คนละประเทศไงคุณ มันไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ไม่ได้อยู่เชียงใหม่ อยู่ทางใต้ คุณจะได้นั่งรถไปหา เอ่อ นั่งรถไฟไปหา นั่งรถเมล์ไปหา อยู่ต่างประเทศ ถ้าเราไม่มีรายได้ดีจริง ๆ เราไม่สามารถที่จะบินไปหาลูกได้ หรือเราไม่ได้มีใครที่มา support เราได้ ที่เราจะให้ให้เราเนี่ยเดินทางไปหาลูกได้ ฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรสำหรับเมียฝรั่งที่มีลูก ก่อนที่จะเลิกกับผัวฝรั่ง ก่อนที่จะทิ้งลูกไว้กับฝรั่ง คิดดูให้ดีนะคะ ฟังเรื่องของน้องเขาแล้ว ก็อย่าไปคอมเมนต์ด่าเขามากมายนะคะ คือเขาผิดพลาดไปแล้ว ตอนนั้นเขายังเด็ก เขาบอกเลยว่าเขายังเด็กมาก เขาไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่า เออไม่ถูกใจหนู เออแฟนไม่ดีกับหนูด้วยความน้อยใจด้วยความกดดันอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เขาทิ้งลูกไว้กับสามี โดยที่ตัวเองหนีกลับไป คือเรื่องใบหย่าไม่ต้องพูดถึง มันก็คงจะหย่าอัตโนมัติแล้ว เพราะว่าเรื่องมันเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะคะ ก็ประมาณนั้น ก็เรื่องของน้องคนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ พี่แสดงความเสียใจด้วยนะ ที่หนูอ่ะเออคิดถึงลูกแล้วก็ไม่ได้เจอหน้าลูก พี่ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่พี่ได้ทำขอให้หนูได้พบได้เจอลูก เอออย่างที่หนูหวังนะคะ เออขอให้ทุกคนอย่าไปด่าว่าน้องเขานะคะ น้องเขาเสียใจนะคะ